สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกบอีกแล้วนะคะ กบก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสดๆร้อนๆเลยนะคะก็คือโหแบบแบบรู้สึกอึ้งนะเพื่อนๆจ๋าถ้าภาษาอังกฤษก็ช็อกแล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกแบบมันมีแบบนี้สามีกบนะแบบสดๆร้อนๆนะคะเพราะสามีเลิกงานมากบจะจะเล่าให้เพื่อนๆฟังคือมันเป็นความรู้สึกครั้งแรกครั้งแรกแล้วก็แบบเป็นความรู้สึกที่อึ้งอ่ะแบบช็อกอึ้งแบบงงมากแบบจริงเหรอมีแบบนี้เกิดขึ้นเหรอคืออะไรทำไมมันเป็นแบบนี้งงเรื่องของเรื่องนะคะกบขออนุญาตนั่งแบบสบายๆนะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ดูหน้าสภาพหน้าก็คือมันตอนนี้อยู่ในเวลาหกโมงตอนนี้อยู่ในเวลาหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มเหตุเกิดนะคะกบจะเล่าให้ฟังเหตุเกิดตอนหกโมงเย็นเนื่องด้วยสามีกบก็ถามสามีกบนะคะว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานเลิกงานหรือยังตอนนี้อยู่ไหนทีนี้เสร็จก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้พวกเราได้ทำการสั่งของนะคะสั่งของของ Walmart นะคะพวกเราก็สั่งปกติของพวกเราอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆกบอาจจะชอบสั่งของออนไลน์นะคะส่วนมากก็จะสั่งของ Walmart เนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าเรื่องของเรื่องมันมาจากการสั่งของออนไลน์ Walmart แล้วทีนี้เมื่อคืนเราสั่งของพอเราสั่งของเสร็จปุ๊บมันจะมีของอยู่สี่ชิ้นนะคะที่จะมาส่งวันนี้นะคะมาส่งวันนี้ทีนี้กบก็เอ๊ะกบก็แบบทั้งวันเลยกบเปิดเดินเปิดประตูทั้งวันแต่มีความรู้สึกว่าปกติเนี่ยถ้า Walmart มาส่งอ่ะมันจะเคาะประตูเสียงดังมากอันนี้เรื่องจริงเวลาเราทำอะไร <laughs> ขอโทษนะคะถ้าเราถ้าเรานั่งฉี่อยู่เราจะต้องตกใจนะ ถ้าเราทำอะไรอยู่เนี่ยเราจะต้องตกใจนะเพราะเขาจะเคาะประตูแรงมากนะแต่วันนี้นะคะไม่มีคนมาเคาะประตูกบเลยไม่มีนะคะไม่มีไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูเพราะกบก็อยู่บ้านตลอดเวลานะแล้วทีนี้เสร็จกบก็อ่ากลับมาที่หกโมงเย็นนะกบก็ถามสามีว่าเอ่อที่รักของเนี่ยมันยังไม่มาส่งเลยนะไหนบอกว่าวันนี้ของจะมาส่งสามีบอกว่าที่รักมันมาส่งตั้งแต่เที่ยงหนูบอกว่าแล้วก็โอเคเวลาเขาส่งของนะคะเพื่อนๆจ๋าวอลมาร์ทเนี่ยเขาจะมีการถ่ายรูปนะถ่ายรูปเวลาเขาเอาของมาไว้หน้าบ้านเรานะคะเขาก็จะถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆจ๋าถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าของมาแล้วเขาส่งของให้สามีกบเรียบร้อยที่บ้านเรียบร้อยแล้วเขาส่งรูปไปให้สามีกบทีนี้สามีกบก็ไม่พูดอะไรเพราะเขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเขาคิดว่า เอ่อเขาไม่คิดอะไรน่ะสามีกบเขาไม่คนไม่ค่อยคิดอะไรคือส่งของให้ฉันก็ส่งของแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บ หนูก็บอกทีนี้สามีบอกว่าเนี่ยไงที่รักนี่ไงเขาส่งของมาให้เราตอนเที่ยงเขาแคปรูปเวลาเขาอีเมลนะคะมันจะมีอีเมลส่งมาให้ให้สามีกบนะคะเพราะว่าสามีกบเป็นคนซื้อ แล้วเขาก็เอารูปถ่ายมาให้กบดูกบก็เปิดดูนะคะเดี๋ยวกบจะโชว์รูปให้เพื่อนๆดูนะกบก็เปิดดูกบบอกว่าที่รัก carpet น่ะที่พรมเช็ดเท้าน่ะมันไม่ใช่บ้านเรา สามีกบจริงเหรอเขาก็จำไม่ได้อีกอ่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดูแล้วอย่างรูปภาพน่ะในโทรศัพท์ของเขาอ่ะเขาบอกว่าเขามันไม่ชัดเออมันไม่ชัดนะทีนี้เสร็จปุ๊บกบก็บอกว่า มันไม่ใช่นะที่รักมันไม่ใช่บ้านเราแต่นี่สามีกบก็ขับรถกลับนะคะกำลังกลับบ้านกบก็ นักสืบโคนัน <laughs> นักสืบโคนันนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ถือเอารูปภาพที่อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละเดินนะ ในโซนโซนบ้านเราเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าโซนโซนของกบเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเวลากบพาเพื่อนเดินออกจากบ้านมันจะมีโซนข้างหน้าแล้วก็จะมีโซนข้างหลังทุกๆครั้งที่กบพาเพื่อนเดินออกไปมันจะเป็นระเบียงเหมือนกันบ้านตึกมันจะเป็นตึกเดียวกันแล้วมีทางเดินเดียวกันเหมือนกันอะไรแบบนี้ กบก็เอารูปนั้นนะคะเดินถอยหลังไปนะเพราะว่าแต่ละตึกมันจะมีอยู่แค่สี่บล็อกใช่ไหมที่รักตึกเนี้ยแถวเนี้ยสี่บล็อกเออสี่สี่สี่บันไดนะคะกบก็เดินเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดินไปฝั่งถอยหลังไปเริ่มที่จุดแรกบันไดแรก ไม่เหมือน carpet ของเขามันเป็นลายเป็นลายเป็นรูปลายนะคะเป็นรูปลายเอ๊ะอันนี้ก็ไม่ใช่ ทีนี้พอเดินไปอีกชั้นที่สามแถวที่สามเฮ้ยใช่ เสร็จปุ๊บเดินขึ้นไปเดินเลยนะเจอ carpet เจอที่พรมเช็ดเท้านะเพื่อนๆจ๋าแล้วมันแบบอุ้ยใช่โทรหาสามีเลยที่เราที่เราอยู่ไหนถึงบ้านหรือยังกลับมาถึงหรือยังสามีบอกว่าเนี่ยกำลังจะถึง ทีนี้หนูก็บอกว่าหนูเห็นแล้วแต่หนูไม่เห็นของ ทีนี้หนูเห็นแล้วแต่หนูไม่เห็นของเสร็จปุ๊บพอสามีจอดรถปุ๊บกบก็ด้วยกบจะเป็นคนแบบนี้นะกบพูดตรงๆกบจะเป็นคนแบบนี้สามีบอกว่าที่รักฉันยังไม่ได้ clean everything เลยหนูบอกว่าไม่เป็นไรที่รักอย่าเพิ่ง clean อย่าเพิ่งทำอะไรหมายความว่าทำความสะอาดนู่นนี่นั่นของเขาหนูบอกไม่เป็นไรหนูใจร้อน หนูเห็น หนูเห็นพรมเช็ดเท้าแต่หนูไม่เห็นของที่รักปะก็เลยชวนสามีไปเคาะประตู โหแบบงงมากเคาะประตูเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเคาะประตูประตูนั่นแหละ ประตูที่เราเจอพรมเช็ดเท้าอันนั้นแหละ กบแบบทำไมวันนี้กบใส่อารมณ์แต่แบบมันตื่นเต้นแล้วมันก็แบบงงงงในความงงก็คืองงเคาะประตูให้สามีขึ้นไปเคาะแล้วสามีหนูก็บอกให้สามีพูดบอกว่าเนี่ยเธอเห็นของหรือเปล่าเห็นของฉันไหมพอดีวอลมาร์ทมาส่ง แต่มันเป็นรูปนี่ เพื่อนบ้านว่าไงรู้ไหมเด็กผู้ชายคนมันเป็นแบบวัยรุ่นอะไม่คือไม่ใช่เด็กเป็นวัยรุ่นเขาก็บอกว่า ฝั่งนั้นเอาไปอ้าว หนูก็ สามีก็โอเคเขาบอกฝั่งนั้นเอาไปเสร็จปุ๊บสามีก็เลยไปเคาะฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเขาก็บอกว่าอะไรนะที่รักฉันไม่เจอของใช่ไหม
นะหญิง
เออผู้หญิงนั่นแหละเออฝั่งนั้นเป็นผู้หญิงนะคะ
แม่มด
แม่ <laughs> สามีโอ๊ยที่รักโป๊หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว
เออ
โป๊หรือเปล่า แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เสร็จ ผู้หญิงผู้หญิงเปิดประตูออกมาที่ที่นี้สามีกบก็ก็โชว์รูปให้เขาดูบอกว่าเธอเห็นของใช่ไหมนู่นนี่นั่น เขาบอกว่าเนี่ยหรอฉันไม่เห็นนะเออฉันไม่เห็นนะถ้าฉันเห็นเนี่ยฉันจะบอกเธอนะอืมโอ้คุยนานมากเหมือนกันคุยเป็นตุเป็นตะคุยแบบ คุยยาวมากคุยเป็นตุเป็นตะเลยเพื่อนๆจ๋า
คนเอาหยิบไปก็ได้
ฮะ
เพราะว่าบางทีบางทีเขาเขาบางทีเขาอื่นหยิบไปก็ได้
เออเขาบอกว่าเนี่ยบางทีคนอื่นหยิบไปก็ได้เขาพูดแบบนี้นะบางทีคนอื่นหยิบไปก็ได้แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นของเออมันมีของเหรอเขาไม่เห็นแล้วก็เขาคิดว่าคนอื่นหยิบไปก็ได้นะอะไรแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ก็เออ คิดในใจก็คงไม่ได้ของแล้วแหละก็เลย ก็คือแบบว่าอืมแต่ในความนั้นน่ะก็คือเราสามารถเคลมได้แต่เราเห็นแล้วว่าว่าบ้านเราเห็นของว่ามันไม่ได้เห็นของแต่หมายความว่าเราเห็นแล้วเนี่ยว่าประตูเนี้ย ตรงนี้แหละที่ของของฉันมันวางน่ะเพื่อนๆในรูปน่ะมันโชว์บอกเลย เราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะที่รัก กลับเถอะเออกลับเถอะแล้วก็เดินลงมาทีนี้ก็แยกย้ายสามีกบก็ไปที่รถไปทำความสะอาดนู่นนี่นั่นของเขา เสร็จปุ๊บกลับก็กบก็กลับมาที่ห้อง กบก็กลับมาที่ห้องก็ทำเนี่ยค่ะเตรียมเตรียมทำส้มตำทอดหมูเนาะ ทีนี้กบก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูป๊อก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  กบอะบ้านกบอะน้อยมากไม่ค่อยมีคนมาเคาะประตูหรอก ก็คิดว่าสามีนั่นแหละเอาที่รักเปิดประตูเข้ามาเลย หนูล็อกประตูเพราะว่ากบอยู่ในครัวเสร็จปุ๊บเคาะอีกป๊อกป๊อกป๊อกไม่ใช่ละไม่ใช่ผัวละเพราะผัวต้องมีกุญแจบ้านก็เลยเปิดประตู มีผู้ชายคนหนึ่งใส่แมสถือขวด นี่ค่ะ นี่คือต้นเรื่องสามีสั่งฆ่าเชื้อไป สามขวด แล้วก็กบก็สั่งเล็บนะคะเล็บปลอมของกบนะคะในแพ็กเกจนี้นะคะที่ในถุงอันนี้นะคะที่มันหายไปก็คือมีอันนี้สามกระป๋องแล้วก็มีเล็บปลอมของกบอันนึง ผู้ชายคนนั้นอยู่หน้าประตูถือขวดสเปรย์แบบนี้แหละ แล้วก็พูดอะไรสักอย่างกบก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่กบจับใจความได้ว่า สามีของคุณที่ไปเคาะประตูใช่ไหมแล้วก็ของหายใช่ไหมกบก็เย่เย่ก็นึกว่าเขาจะคุยแค่นั้นเขาคุยยาวมากเลยกบก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องกบก็บอกว่าอ่า excuse me อ่า you อ่า you talk to my husband หมายความว่าขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวโทรหาสามีให้คุยให้ให้คุยกับคุณอะไรแบบเนี้ยเขาก็เขาก็โอเคทีนี้พอดีสะกบก็โทรให้สามีคุยกับเขาโอเคสามีได้ความมาแบบนี้ฟังแล้วก็อึ้งแล้วก็แบบคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าเก้านาทีแล้วแต่กบอยากพูดอ่ะเพื่อนๆมันแบบอะไรอ่ะเกือบอะไรอ่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ทีนี้เสร็จปุ๊บกบก็ด้วยความที่เขาก็เดินลงไปบันไดเนาะเขาคุยพอดีกบคุยกับสามีเสร็จปุ๊บสามีก็วิ่งมานะคะจากจากที่จอดรถเขาก็ไปคุยกันกบไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันตรงไหนนานมากแล้วกบก็ด้วยความที่เป็นห่วงสามีนะทำไมไปคุยกันนานจังเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมเราก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเมืองเรา <laughs> เราก็เป็นคนขี้กลัวขี้ขลาดอ่ะเอออย่างนี้ดีกว่าเสร็จปุ๊บกบก็โอ๊ยทำไมนานจังก็เลยหยิบโทรศัพท์กับกุญแจบ้านลงไปโทรหาสามีสามีบอกว่าโอเคที่รักเขาอยู่ที่รถแล้วหนูก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเดินไปหาเธอนะที่รักอะไรแบบเนี้ยก็เดินไปแล้วก็ได้ความมาว่าแบบนี้เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆจะอึ้งอึ้งเหมือนกบอึ้งแล้วก็ช็อกเหมือนที่กบช็อกอยู่ตอนเนี้ยคืองงมากเกิดแบบนี้ได้ยังไงมีคนแบบนี้ด้วยเหรอคือตกใจมากผู้หญิงที่สามีของกบพูดคุยกับเขาเป็นคนเอาของไปเพื่อนๆฟังนะเป็นคนหยิบของไปเป็นคนหยิบของที่พวกเราสั่งไปแต่ทำหน้าตาหืมกบไม่อยากจะใช้คำไม่ดีอ่ะกบแบบตอนนี้กบโมโหอ่ะคือถามว่าไปเคลมได้ไหมเราไปเคลมของได้แต่คนมันมีแบบนี้ด้วยเหรองงมากแบบทำหน้าทำตาเหมือนไม่ไม่ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคกลับมาผู้ชายคนนั้นเล่าให้สามีกบบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเอาไปทั้งสองถุงทั้งสเปรย์แล้วก็ที่ที่ต่อเล็บ
ถุงเดียว
แล้ว ฮะ
ถุงเดียว
แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนที่รักจ๋ามันสองที่กบกด stop เมื่อกี้สามีกบบอกว่าถุงเดียวเห็นไหมกบบอกเพื่อนๆแล้วว่าสามีกบเป็นคนที่ไม่ค่อยค่อยดูอะไรกบบอกเพื่อนๆแล้วเนี่ยกบไม่ได้บ่นสามีนะแต่น้ำเสียงกบเป็นแบบนี้กบสามีกบจะเป็นคนที่ชิลมาก
มองไม่เห็นไม่ใส่แว่นตามองไม่เห็น
ไม่ตัวเองไม่ตัวเองไม่เห็นตัวเองตัวเองยังไม่เห็นแต่คิดว่าถุงเดียวด้วยนะมั่นใจว่าถุงเดียวแต่คนเป็นเมียเห็นสองถุงแล้วทีนี้เสร็จโอเคเขาหยิบถุงไปแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไรตอนนี้กบมันมากแล้วกบแบบกบของขึ้นอ่ะแบบคืออืมกบอืมกบอืมคือบอกแล้วแกะถุงในสเปรย์เนี้ยในถุงเนี่ยมันมีสองถุงถุงนึงเป็นเล็บถุงนึงเป็นอันนี้สามขวด เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำยังไง เขาแกะสเปรย์ขวดหนึ่ง แล้วไปเคาะประตู บ้านตรงข้ามบ้านของของกบเนี่ยที่ของไปวางเนี่ย แล้วบอกว่านี่ ฉันซื้อมาสามขวด ฉันแบ่งให้เธอขวดหนึ่งนะ ยายแก่คนนั้นน่ะขอโทษขอโทษใช้คำนี้แหละยายแก่ก็แล้วกันนะเพื่อนๆจะจะดราม่ากบก็ก็ไม่เป็นไรนะกบโมโหมากนะคะเขาเป็นคนแก่แต่ว่า เขาเป็นคนแก่ที่มีจิตใจที่ไม่ดีเลยมีจิตใจที่ เป็นเป็นคนที่มีจิตใจที่แย่มากเป็นคนที่มีจิตใจที่ไม่ดีเป็นคนแก่ที่มีจิตใจที่ไม่ดีเพราะอะไรเขาเอาของของเราไป แล้วมีหน้ามีน้ำใจบอกคนตรงข้าม ห้องว่าฉันซื้อมาสามขวด ฉันแบ่งให้เธอขวดหนึ่ง เพื่อนๆฟังดูสิ แล้ว เด็กคนนี้วัยรุ่นคนนี้ก็คงจะรู้สึกละอายแก่ใจ เขาเป็นคนดีแหละถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนดีเขาไม่ละอายใจกบคิดแบบนี้นะแปลว่าเขาเป็นคนดี เพราะว่าอะไร เขาเห็นพวกเราไปตามของ เขาก็เอามาคืนพวกเรา เพื่อนๆจ๋า เขาละอายแก่ใจที่จะต้องใช้สเปรย์ขวดนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเขาแล้วมันมีคนมาตามของด้วย ถ้าพวกเราไม่ไปถ้าถ้าเขาถ้าเขาไม่เอามาคืนเราเราก็ไม่รู้เราก็สามารถเคลมกับวอลมาร์ทได้ว่ามันของไม่มาถึงแต่เขาอะเป็นคนดีที่แบบว่าละอายแก่ใจแต่กบไม่รู้นะถ้าพวกเราไม่ไปเคาะเขาอาจจะใช้ก็ได้แต่เผอิญว่ามีคนมาถามเขาก็เลยเอามาคืน แล้วมารยาทดีมากก้มหัวตลอด <laughs> คือ กบกบก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ เขาเป็น ผู้หญิงที่มีอายุมาก แล้วนะคะพวกเรายังสงสารเขาเลย กบบอกเลยว่ากบสงสารเขาเพราะว่าเขาอายุมากมาก มากแล้ว กบเห็นเขาตลอด เห็นเขาเราก็ เซฮายเขา วันนั้นกบเดินไปกบบอกว่ากบ hot เขาเดินเขาทัก hello you hot yeah เขาบอกให้หนูกบอ่ะเอาเอาหมวกใส่สิเธอจะไม่ร้อน เขายังพูดเป็นเขาเป็น เข้าใจไหมคะเพื่อนบ้านบางครั้งเราเห็นกันเราทักทายกันเขาทักเราเราทักเขาแล้วเขามีอายุมากเราก็แบบเออสงสารเขา แบบเออเขาอยู่เขามีลูกเต้าหรือเปล่าทำไมเขาอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยดูสิ ดูเราดิแต่เขาดูเขาดูเขาดิ มีการโมเมว่าเป็นของตัวเองซื้อมาด้วย แล้วมีน้ำใจแบ่งให้คนอื่นด้วยกระทั่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง เพื่อนๆจ๋าแบบนี้ก็มีด้วย ครั้งแรกที่เห็นแบบนี้กบอยากเล่าเลยดูสภาพหน้าของกบ <laughs> กบหัวก็ฟูปกติเขาจะไม่แบบทุเรศแบบนี้นะแต่วันนี้กบแบบ มันทันท่วงทีอ่ะแบบความรู้สึกมันอยากจะพูดออกมาน่ะเพื่อนๆจ๋า เฮ้ยสามีกบก็บอกว่าอืมช่างเถอะไม่เป็นไรหรอกแล้วเราก็ไปเคลมไปเคลมกับเขา ว่า เพราะเราก็มีเพราะเราก็มีอยู่แล้วรูปโชว์อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ระเบียงบ้านของเราแล้วมันก็ไม่ใช่แบบหน้าบ้านของเราเราก็โชว์เขาได้ แต่ กบก็แอบงงนะคะว่า ทำไมแกถึงแบบหน้ามือหน้ามือหลังมืออ่ะกบงงแกพูดกับสามีกบดีมากฉันไม่เห็นของนะมีคนเอาไปหรือเปล่าเออถ้าฉันเห็นนะฉันจะบอกนู่นนี่นั่นดูสิพาเพื่อนๆจ๋า ที่ไหนได้ตัวเองเป็นคนเอาไป โอเคค่ะกบเล่านานมากนะเพื่อนๆจ๋า เล่านานจริงๆคลิปนี้กบก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะกบก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่มารับชมรับฟังในสิ่งที่กบพูดนะ กบหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับใครเหมือนที่กบรู้สึกนะ <laughs> โอเคค่ะกบไปแล้วนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย